ในบางวันบางเวลา ลุงชาติและนักเรียนก็จะนัดแนะกัน ออกเดินทางไปท่องเที่ยวถ่ายภาพบ้าง เคยมีนักเรียนถาม ทำอย่างไรเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง ออกเดินทางก่อนเช้าสิครับ ทริปนี้เราก็เลยออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่ ไปรอแสง เราโชคดีที่ได้อยู่ในโลกสดใสใบนี้ โลกที่มีเสน่ห์สวยงามมากมายไม่สิ้นสุด เราสามารถสัมผัสมันได้เพียงแค่เรา เปิดดวงตาค้นหาความงามเหล่านั้น การเดินทาง เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การค้นหาทิวทัศน์ใหม่ๆ แต่คือการมองสิ่งเหล่านั้นในมุมมองใหม่ๆ การเดินทางที่หลายคน แม้ตลอดชีวิตก็ไปไม่ถึง การเดินทางจากสมองสู่หัวใจ บางที การเดินทางที่ดีที่สุดของชีวิตก็คือ การเดินทางเพื่อตามหาหัวใจที่อบอุ่นของตัวเราเอง เก็บเรื่องที่ดีๆใส่เมมโมรี่เอาไว้ แล้วก้าวเดินต่อไป เราคงแบกทุกๆเรื่องในชีวิตไม่ได้ เราแบกเอาไว้ตลอดเวลาไม่ไหว เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้นะครับ